พลตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรีตระเวนตรวจเยี่ยมการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer วันเดียวสี่โรงพักรวด พลตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรีที่ปรึกษาตร ได้ฟังบรรยายสรุปปัญหาข้อขัดข้องอุปสรรคในการทำงานทั้งนี้ได้ถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานและแนะแนวทางการปฏิบัติงานให้กับตำรวจกำชับการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealers และวิทยุสั่งการของผบตรกำชับการปฏิบัติงานเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตลอดจนได้มีการแนะนำวิธีการและการทำหน้าที่สนับสนุนโครงการเร่งด่วนของรัฐบาลได้แก่โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงหรือว่า เอส เอ็ม แอล เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่องบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรมาให้ได้มีการมอบเงินพร้อมกับสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ข้าราชการตำรวจสภ.เมืองบัวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมกันนี้ยังได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและบำรุงขวัญข้าราชการตำรวจสภ.ศรีสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งนี้ได้มีการถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานและแนะวิธีการทำงานให้กับข้าราชการตำรวจเช่นเดียวกับสองสภ.แรกจากนั้นได้มีการมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ข้าราชการตำรวจและมอบเงินให้แก่คุณครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสำโรงเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาส่งเสริมให้เด็กเยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน